สบายดี สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านที่รับชมเช่นเคยนะครับผม วันนี้บ๊อบคนเหนือจะพาทุกคนไปชมการแข่งเรือที่เมืองฮุนแขวงอุดมชัยนะครับ เป็นงานใหญ่ประจำปีของเมืองฮุนก็ว่าได้นะครับ มีทุกสารทิศแต่ละเมืองก็จะมาที่นี่นะครับ เดี๋ยวบ๊อบจะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศพร้อมกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ มาถึงทางเข้าแล้วนะครับทุกคนก็คือกำลังจะเดินไปครับ จากนี้ไปที่นู่นก็ประมาณห้ากิโลครับ ผู้คนก็กำลังทยอยกลับวันนี้เขาน่าจะมาตั้งแต่เช้าครับ ถนนใหญ่แล้วนะครับทุกคน พอ มีตลาดนัดขายเสื้อผ้าโน่นนี่นั่นโอ้โหคนเยอะมากครับ เดี๋ยวพาชมภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่แบบขายของดีที่สุดอะ เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ ภาพบรรยากาศผู้คนแบบว่าเต็มท้องถนน จูงลูกจูงหลานนะครับ แล้วก็ <laughs> ไม่ว่าได้แบบเออ คนแก่คนหนุ่มผู้เล็กเด็กใหญ่ก็ไป กันทางนั้นนะครับ ภาพบรรยากาศ ว้าว ผู้คน เยอะมากจริงๆครับทุกคน วันนี้ก็คือเป็นวันแข่งเรือของ แม่หญิงครับพรุ่งนี้ก็จะเป็น ผู้ชายครับ แต่วันนี้คนจะเยอะกว่านะครับพรุ่งนี้คนจะแบบ เบาบางนะวันนี้ก็หน้าแน่นมากครับ เป็นทีมแข่งเรือของแม่หญิงครับพรุ่งนี้ก็จะเป็น ผู้ชายครับแต่ว่า วันนี้แม่หญิงแข่งแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันชิงชนะเลิศครับ เอามาแล้วครับมาแล้วครับเพราะว่าเป็นบ้านไหนครับ แม่ยิงครับ ผู้ชายอยู่หัวเรือครับแล้วก็ท้ายเรือครับ เอาเลยครับบอกว่าบ้านไหนเป็นบ้านใดครับ มันจะมีหลายบ้านครับ แล้วก็มี ทหารเข้าร่วมด้วยครับทหารจำพวกแม่หญิงครับ มันมีหลายบ้านนะอยู่เมืองหุ่นครับเพราะว่ามาแข่งเรือที่นี่ครับ ปีหนึ่งครั้งเดียวแบบจัดใหญ่เลยครับ เอากำลังลงมาครับกำลังลงมาครับเอา น้ำก็แรงด้วยครับ <laughs> วันนี้เป็นทีมแม่หญิงล้วนๆครับทีมปัจจัยผันผู้ครับ กองเชียร์อยู่ฝากฝั่งนู้นครับ เอาเอาเอา ทีมเบื้องซ้ายหรือทีมเบื้องขวาโอ้ทีมฝั่งปุ่นแซงไปก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับ ว้าว ว้าวแรงเยอะด้วยโอ้โห สงสัยจะกินเอ็มลอยสองขวดละมั้งเนี่ย เออฮะสุดยอดเอาเลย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 แซงขึ้นไปเลยครับ จุดข้างล่างครับ อันนี้เป็นล่างสุดนะครับอันนี้กำลังขึ้นไปบนนะครับแล้วก็ สองต่อครับ เมื่อกี้แบบอยู่ทางเหนือแล้วก็ลงตรงกลางตอนนี้ก็คือลงมาทางใต้ครับ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าวว้าว ว้าว เก่งขนาดเลยเฮ้ย มาเลย เอามาเลยมาเลยโอ้ อ้าวอ้าว มันแผน มาเลยมาเลยนาโค้ง ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเร็ว เออบานแฟนสนะไปคานลอยนะครับ สนะบานนาโค้งครับ โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โห อีกแล้วครับโอ้สุดยอดสุดยอด ว้า สุดยอด วู้ เออนี่มาน้ำหลังโพนสวรรค์ โพนสวัสดโพนสวัสดแผ่โพนสวัสดมาน้ำหลังเออโพนสวัสด โพนสวัสดเทศบาลเมืองหุนครับ บรรยากาศผู้คนนะครับ ไปขึ้นข้างบนครับทุกคน ถ่ายบรรยากาศบางภาคมาตอนให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมแค่นั้นนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนานะครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสุขดี มั่งมีร่ำรวยครับผม สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ บ๊ายบาย